สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบสินค้านะคะ เนื่องจากลูกค้าทักเข้ามาในเพจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับคำถามที่ว่างานโคลนนิ่งของเราเนี่ยสามารถที่จะใส่อาบน้ำได้หรือเปล่า โดนน้ำหอมได้ไหม โดนสบู่ได้ไหม โดนน้ำยาล้างจานได้ไหมนะคะ วันนี้เราจะมาทดสอบให้เห็นกันจะๆเลยนะคะอ่า ตอนนี้นะคะ สินค้าของเราก็คือแช่น้ำไประยะหนึ่งแล้ว ก็เปรียบเสมือนว่าเราใส่อาบน้ำเลยนะคะ จะเห็นได้ว่า ในน้ำนะคะ ไม่มีสี ไม่มีอะไรเลยนะคะ น้ำใสปกตินะคะ ตัวนี้เราจะขอทดสอบกับน้ำหอมก่อนนะคะ อันนี้เป็นลายทาโร่นะคะ จะฉีดกับน้ำหอมนี่นะคะ เราสามารถฉีดน้ำหอมโดนน้ำหอมได้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือชุ่มน้ำหอมเลยนะคะ แล้วเราจะแช่ทิ้งไว้นะคะ นี่ ตัวต่อมานะคะ อันนี้เราจะทดสอบกับสบู่แล้วกันค่ะ อันนี้นะคะสบู่ เหมือนกับเราอาบน้ำเลยนะคะ ฟอกเลยนะคะ ให้ฟองชุ่มๆเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้นะคะ ส่วนตัวนี้จะทดสอบกับน้ำยาล้างจานนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะ ชุ่มๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะแช่ในน้ำไว้นะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้นะคะ สักประมาณห้านาทีนะคะ เดี๋ยวอีกห้านาทีเรามาติดตามดูกันนะคะ ว่ามันเป็นเป็นยังไงนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทดสอบสินค้าผ่านมาห้านาทีแล้วนะคะ เราจะมาดูกันทีละตัวเลยนะคะ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ตัวที่หนึ่งที่เราฉีดน้ำหอมประพรมไว้นะคะ จะมาซับให้ดูกันเห็นๆเลยนะ นี่นะคะ นี่ ซับก่อนนะ ถูให้ดูเลยนะคะ ทิชชู่สีขาวนะคะ จะดูเลยว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย อ่า อันนี้เส้นที่หนึ่งนะคะ อันนี้แก้วที่สองที่เราทดสอบกับสบู่ไว้นะคะ อ่า ซับเลย ซับเลยนะคะ ถูถูถูให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่าทิชชู่ก็ยังเป็นสีขาวอยู่เหมือนเดิมนะ อ่า มาก่อน ส่วนแก้วที่สามนะคะ อันนี้เราทดสอบกับน้ำยาล้างจานนะคะ ถูให้เห็นชัดๆเลยเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ทั้งสามเส้นนะคะ จะเห็นว่าสินค้านะคะ ยังคงคุณภาพเหมือนเดิมเลยนะคะ สีไม่เพี้ยนเลยนะคะ สีไม่ตกไม่เพี้ยนนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ จากการทดสอบนี้นะคะ ว่างานของเราสามารถใส่อาบน้ำได้ โดนน้ำหอมได้ โดนสบู่ได้ โดนน้ำยาล้างจานได้นะคะ โดยที่คุณภาพของสินค้ายังเหมือนเดิมทุกประการเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ทางร้านเราก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ จัดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง จัดส่งฟรีทุกรายการเลยค่ะ ทักเข้ามาเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ